สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะวิก็จะพาทุกคนนะคะไปตามหาของฝาก เมืองสุรินทร์นะคะ ที่เป็นของฝากที่ขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งของเมืองสุรินทร์นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะไป ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงบริเวณที่จอดรถที่เราจะไปซื้อกะละแมนะคะ ก็ถ้าใครมาไม่ถูกนะคะ ก็ตั้ง จี พี เอส มานะคะ บอกว่ามา เทศบาลเมืองสุรินทร์นะคะ มันก็จะเอ่อเห็นตรงหลังคาสีเขียวๆตรงนั้นนะคะ ค่ะ แล้วก็บริเวณ ร้านนะคะ ก็จะอยู่แถวแถว
ไอ้ร้านตรงนั้นก็ใช่นะ เฮียเฮียนี่ก็ใช่
เฮียงเฮียงก็ใช่นะคะ
เนี่ยถนนเนี่ย
นี่ค่ะถนนก็จะเป็นไฟแดงเนาะแล้วก็เป็นร้านแว่นท็อปเจริญ แล้วก็ห้างทองอ่านว่าอะไรอ่ะ เขียน นี่ไง ร้านเฮียงเฮียง มีกะละแม ขายด้วยไหมคะ
มีอยู่ฮะของเพิ่งมาฮะ
อ๋อเพิ่งมาใช่ไหม
ตอนแรกมันก็วันต่อวันอยู่ฮะ
ค่ะ นอกจากจะมีกะละแมแล้วนะคะ ก็มี กุนเชียง
น่าอร่อยมาก
เชียงด้วย มีหมูหยองด้วยค่ะ กุนเชียงขายยังไงคะ
เชียงโลสามร้อยครับ
สามร้อยโลสามร้อย
อันนี้อันนี้อันนี้หมูหยอง
อันนี้หมูหยองกระปุกละหกสิบห้าบาทนะคะ
นี่นี่นี่อ่า
กุนเชียงกิโลละสามร้อย ค่ะ ก็จะมีเป็นถุง ให้เป็นแพ็คให้แบบนี้นะคะ
โอเค
อันนี้เป็น
หมูแผ่น
หมูแผ่น
ร้อยห้าสิบ
หมู หมูแผ่นร้อยห้าสิบค่ะ
ของฝากมีเยอะมาก
ของฝากเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็มีอันนี้อะไรคะ ขนมทองม้วนเนาะ มีกล้วยตากด้วย มี หมูหยองที่เป็นแบบก้อนใหญ่ๆ
เนี่ยซื้อแปดสิบขายแปดสิบนะ
อันนี้
อย่างของซีพีเก้าสิบกว่า
เขาเรียกว่าอะไร
ของซีพี
เป็นขนมของฝากเนาะ
นะ
เยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสั่งกะละแมกัน
ถ้าซื้อของซีพีก็ต้องพันเจ็ดร้อย
เพราะว่าเราตั้งใจมาซื้อกะละแม
นี่
นี่ค่ะ เป็นกะละแมนะคะ
โล ไส้สอง
ก็เขาบอก มันจะห่อสีสันแตกต่างกันนะ
ฮะ
จะมันจะห่อสีสันแตกกันสีเหลืองสีเขียว นะฮะก็สีแดง
อ่ะ สำหรับกะละแมก็ก็จะห่อสีสีสันเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะคะ ก็จะมีสีเหลือง แล้วก็มีสีเขียวนะคะ ก็รสชาติเดียวกันนะคะ แต่คนละสีเฉยๆ กะละแม เท่าไหร่คะ ห้าสิบกะละแมห้าสิบบาทนะคะ อันนี้นะคะกะละแมมาสดใหม่ทุกวันนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นมาเป็นลังแบบนี้เลยค่ะ คุณตาเพิ่งรับมาเมื่อกี้เองใช่ไหมคะ
ฮะลงจากรถเองฮะ
ค่ะเพิ่งลงจากรถมาเลยนะคะ
มาจาก
ก็มาเวลา
มันมันเก็บไว้ได้กี่วันคะ
สีขอ
จริงๆก็กินไปในสองสามวันเนื้อมันก็จะนุ่ม นะฮะถ้ามันหลายวันเกินไปมันก็จะแข็งก็จะขึ้นรา
ก็เก็บได้
กินภายในสองสามวันฮะ
ประมาณสองสามวันนะคะเพราะว่าถ้าถ้าเก็บไว้นานกว่านั้นมันจะขึ้นรา
สามวัน แล้วเนื้อมันจะแข็ง
ค่ะ
ส่วนมากเขาตัวแม่บ้านจะพามาที่ร้านแต่เราก็ไม่มีผลประโยชน์อะไรต่อกันเพียงแต่ว่าของเรามันจะสดมาจริง
ค่ะ ค่ะ
แล้วที่เรามีคนเข้ามาไปก็หลายคันรถอยู่เขาไปซื้อทางนู้นก็ของอะไร ซื้อไปเขาก็บ่น
ค่ะ
คือทางแม่บ้านเขาก็ไม่กล้าพูดมาว่าโอ้ยไม่ดีนะนะก็เพียงแต่ว่าเอออ้าวเขาเขาเป็นผู้เป็นผู้นำมา
ค่ะ
นะ เราก็บอกว่าโอ้ไปซื้อทางนู้นทางแม่บ้านเขาไม่ได้พูดอะไรนะอ่ะคุณอยากซื้อคุณเดินไป
ค่ะ
แค่นั้น
อันนี้ก็เพื่อนแนะนำมาเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเพื่อนมาซื้อแล้วซื้อไปฝากแล้วอร่อยดีค่ะ
ก็ลองดูนะอยากให้ลองทั่วๆไม่อยากคุณเชียงหมูหยองก็อยากให้ลองทั่วๆนะ
ค่ะ
อยากให้ลองทั่วๆนี่ครับ
ขอบคุณค่ะ นี่ เราได้ของแล้วครบตามจำนวน นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ สำหรับกะละแมนะคะ ก็เก็บไว้ได้ ไม่เกินสามวันนะคะ ก็กินภายในหนึ่งถึงสามวันให้หมดละกันนะคะ เพราะว่าถ้าเก็บไว้นานกว่านั้นมันก็จะขึ้นราเนาะค่ะ แล้วก็สำหรับร้านนะคะ ก็เป็นร้านที่เพื่อนแนะนำมานะคะ ก็เพื่อนเป็นคนสุรินทร์เป็นคนในพื้นที่นะคะ แนะนำมา เพราะว่าตอนนั้นเพื่อนซื้อไปฝากแล้วรู้สึกมันอร่อยเนาะ ค่ะ ก็สำหรับเจ้าของร้านนะคะ ก็ใจดีนะคะ ก็เป็นร้านดั้งเดิมขายมานานแล้วนะคะ ซึ่งก็ทำใหม่ทุกวัน เอามาส่งทุกวัน มีของมาส่งทุกวันเลย ผลิตที่ไหน ศีขรภูมิใช่ไหมค่ะ โอเค ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปแกะชิมให้ดู เดี๋ยวเราไปกินอยู่ในรถกันเลย ไป
ได้ของฝากแล้วกลับบ้าน
ตอนนี้นะคะเราก็จะมาแกะชิมนะคะ โอเค นี่มันก็จะเป็นห่อแบบนี้นะคะ เราก็จะห่อใบตอง นี่ แบบนี้ เปิดออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ มันก็จะติดใบตองนิดนึง ไม่ได้ติดมากนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะชิมให้ดูแล้วนะ อืม นุ่มมากเลยค่ะ นุ่มจริงๆ แล้วก็มีความหอมของกลิ่นใบตองด้วยนะคะ หอมมาก นุ่มมาก แล้วก็ไม่ติดฟันด้วยนะ ไม่เหมือนกะละแมอื่นๆที่เราเคยกินนะ ของสุรินทร์ไม่ติดฟัน โอเค อร่อย รสชาติอร่อยดี โอเคนะ ค่ะ สำหรับใครที่มาสุรินทร์นะคะ ที่แบบมีโอกาสได้มาสุรินทร์นะคะ ก็ลองแวะมาซื้อไปทานได้นะคะ เพราะว่าอร่อยจริงๆ ลองซื้อไปทานหรือว่าไปฝากก็ได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีแค่นี้นะคะ ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะ อย่าลืมติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย